อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กวงเว่ยบุกโจมตี ทำการแลกเปลี่ยนเกราะหวังหมิง ส่วนแต้มที่เหลืออีก หนึ่งหมื่น คะแนน ขอแลกเปลี่ยนแก่นจักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวล ซี แล้วเอาไปให้ไปหลี ฉินเฟิงส่งคำสั่งแลกเปลี่ยนออกไป ขณะเดียวกันภายในวิลล่าระดับสูงของเมืองเป่ยหัว เสียงตวาดด้วยความโกรธเคืองดังสะท้อนออกมา ใครกันที่มันแลกเปลี่ยนเกราะหวังหมิงไป หากฉินเฟิงอยู่ที่นี่เขาจะสามารถจดจำเสียงนี้ได้ทันที มิใช่ใครอื่นเป็นกวงเว่ย กวงเว่ยถูกทางพันธมิตรมนุษย์ลงโทษ ระงับเงินอุดหนุน นั่นคือเหตุผลที่เขาอยู่เฉยๆไม่ได้ภารกิจฝั่งซางฮันเองก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน เลยไม่ส่งภารกิจให้กวงเว่ย ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าหลงฉวนได้หายไปแล้วภายใต้การระดมยิงของฉินเฟิง และตอนนี้ก็ไม่มีวี่แววว่าเผ่ากริมจะโผล่หัวออกมาอีก ดังนั้นหลงฉวนจึงเริ่มก่อสร้างขึ้นใหม่ และไม่จำเป็นต้องมีเลเวล บี ประจำการอยู่ที่นั่นอีกต่อไป สุดท้ายกวงเว่ยเลยได้กลับคืนสู่เมืองเป่ยหัว เนื่องจากถูกลงโทษลดรางวัลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ผ่านมา แม้กวงเว่ยจะออกล่าสัตว์ร้าย แต่ก็ได้แต้มสงครามมาแค่ครึ่งเดียว ทว่าก่อนหน้านี้กว่าครึ่งปีเขาพยายามอย่างหนัก เก็บหอมรอมริบให้ได้ ห้าหมื่น แต้มสงคราม จนตอนนี้เหลืออีกไม่ถึง หนึ่งหมื่น แต้มแล้ว กวงเว่ยก็ยังกัดฟันอดทนเก็บออมต่อไป เพื่อที่จะละทิ้งความคิดเกี่ยวกับฉินเฟิง กวงเว่ยตัดสินไปพื้นที่ลับที่ซางฮันเคยกล่าวถึง ว่าจะเกิดกองทัพสัตว์ร้ายขึ้นในอีกราวๆครึ่งเดือนจากนี้ ด้วยเหตุนี้เองกวงเว่ยเลยไม่รู้ว่าฉินเฟิงมายังเป่ยหัว หลายวันมานี้เขาหมกตัวอยู่กับการสะสมแต้มสงคราม เพื่อต้องการแลกเปลี่ยนชุดเกราะหวังหมิงที่ตนเฝ้ารอมานาน แต่ตอนนี้กวงเว่ยในที่สุดก็รู้แล้ว ไม่คิดเลยว่าคนที่แย่งซื้อมันไปจากฉันจะเป็นฉินเฟิง นี่เขาเข้ามาเป่ยหัวตั้งแต่เมื่อไหร่กัน กวงเว่ยอ่านข้อมูลที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาส่งมา แทบกลายเป็นบ้าด้วยความโกรธ ใบหน้าเย็นชาเริ่มฟุ้งไปด้วยเจตนาฆ่า แต่ก็ดีเหมือนกันเดิมทีคิดว่าตามหาตัวแกจะเป็นเรื่องลำบาก แต่ไม่คิดเลยว่าจะมาเคาะประตูถึงที่ แต่กวงเว่ยก็รู้ตัวเช่นกันว่าเขาไม่สามารถกำจัดฉินเฟิงได้เพียงลำพัง ยังไงก็ตามฉินเฟิงแม้เข้มแข็งทรงพลัง แต่คงไม่ถึงขั้นรับมือกับเลเวลบีทีเดียวหลายคนได้หรอกกระมัง เมื่อคิดได้แบบนี้กวงเว่ยก็เปิดอุปกรณ์สื่อสารและเริ่มเลือกติดต่อคนรู้จักที่ไว้ใจได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วสถานะของฉินเฟิงก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน อีกฝ่ายเป็นถึงผู้การรัฐคอยรับใช้พันธมิตรมนุษยชาติ หากข่าวหลุดออกไปแล้วคนของพันธมิตรมนุษย์รู้ว่าฉินเฟิงถูกฆ่าตาย มันคงไม่ส่งผลดีต่อกวงเว่ย ดังนั้นในครั้งนี้กวงเว่ยจึงติดต่อคนที่ไว้ใจได้มากกว่าสามคน หนึ่งเป็นคนจากพันธมิตรมนุษย์ และอีกสองเป็นคนจากองค์กรมืด ด้วยทีมทีมนี้หากมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นก็ยังพอสามารถบอกปัดพันธมิตรมนุษย์ได้ อันที่จริงการที่กวงเว่ยรู้จักคนขององค์กรมืดไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะเมื่อแข็งแกร่งขึ้น ขาวกับดำย่อมพานพบและเกี่ยวข้องกันเสมอ ไม่นานทั้งสามคนก็ตอบรับคำขอของกวงเว่ย ชายอีกคนจากพันธมิตรมนุษย์เคยติดหนี้กวงเว่ยมาก่อน ในขณะที่ทั้งสองคนจากองค์กรมืดยอมรับ เพราะสนใจในผลประโยชน์ บนตัวของฉินเฟิงมีสมบัติจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นมีดกษัตริย์ครามในมือเขา แส้มิติในมือไปหลี และตอนนี้ยังมีสมบัติล้ำค่าอย่างเกราะหวังหมิง ตัวเขาราวกับคลังสมบัติ ผู้คนเพียงคิดว่าจะได้มาครอบครอง ก็รู้สึกตื่นเต้นในหัวใจ แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถเข้าถึงบัญชีส่วนตัวของอีกฝ่ายได้ เพราะเงินในบัญชีเขามีจำนวนมหาศาล มันไม่ใช่แค่หลักแสนล้าน แต่เป็นหลักสิบล้านล้าน เป็นเม็ดเงินที่ผู้ใช้พลังเลเวลบียอมเสี่ยงชีวิตเพื่อแสวงโชค ฉินเฟิงคราวนี้แหละ ถ้าจะโทษก็จงโทษที่ตัวแกเองร่ำรวยเกินไป ฉินเฟิงไม่รู้ว่าเขากำลังตกเป็นเป้าหมาย เจ้าตัวสั่งซื้อสินค้าเฝ้ารอไม่ถึง สิบห้า นาทีของก็ถูกส่งมายังโรงแรมฉินเฟิงได้รับเกราะล้ำค่าในที่สุด เนื่องจากโลกมันเต็มไปด้วยความไม่เสถียร ดังนั้นเลยสามารถเชื่อมต่อกับมิติอื่นๆได้มากมาย ส่งผลให้พวกเขาได้รับเทคโนโลยีอันแข็งแกร่ง อาวุธเย็นที่เหมือนมาจากยุคโบราณได้รับการพัฒนา และในบรรดาอาวุธเย็นที่แข็งแกร่งที่สุด แน่นอนว่าย่อมเป็นสมบัติที่เรียกกันว่าอาวุธเทวะ อย่างมีดกษัตริย์ครามเองหลังได้รับการปรับแต่งอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดมันก็ก้าวเข้าสู่ระดับอาวุธเทวะ แต่ฉินเฟิงก็ยังคิดสร้างมันต่อไปเพื่อให้มันกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดจริงๆ และเกราะหวังหมิงชิ้นนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ติดตรึงอยู่ในครามทรงจำของฉินเฟิง เพราะเกราะหวังหมิงเกราะราชาจรัสชื่อของมันยังเป็นคำพ้อง อ่านออกเสียงได้อีกความหมายหนึ่งว่าเกราะหวังหมิงเกราะราชานรก เนื่องจากยามเมื่อเกราะในชิ้นนี้สวมทับลงบนร่างกาย ยามเมื่อคุณพบเผชิญกับภัยคุกคามถึงชีวิต ชุดเกราะจะเปลี่ยนสภาวะของผู้สวมใส่ ช่วยให้เขารอดจากพยันตรายไปได้ แน่นอนนอกเหนือไปจากคุณสมบัติอันเป็นเอกลักษณ์นี้แล้ว หวังหมิงยังเป็นเกราะที่ครอบครองพลังป้องกันสูงลิ่ว มันมิใช่สิ่งที่อาวุธธรรมดาจะสามารถทำลายได้ หากให้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบทุกท่านคงจำความน่าหวาดกลัวของพลังปืนใหญ่ในเมืองลอยฟ้าได้ใช่หรือไม่ แต่ถ้าฉินเฟิงใส่ชุดเกราะหวังหมิง เขาก็ไม่ต้องหวาดกลัวมันอีกต่อไป และนั่นคือเหตุผลที่ว่าแม้กวงเว่ยจะถูกลงโทษลดรางวัลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ยังออกล่าเพื่อหมายจะได้รับชุดเกราะหวังหมิงมาครอบครอง ถึงเวลานั้นเขาก็ไม่ต้องหวาดกลัวเมืองลอยฟ้าของฉินเฟิงอีกต่อไป สมบัติที่ดี ฉินเฟิงหยดเลือดลงบนชุดเกราะหวังหมิง เพื่อให้มันจดจำเจ้าของจากนั้นสวมทับลงบนร่างกาย วินาทีต่อมาเกราะหวังหมิงพลันกลายเป็นความว่างเปล่าจมหายเข้าไปในกายของฉินเฟิง นี่ช่างเป็นภาพที่น่าแปลกประหลาดใจ แต่ในฐานะที่เป็นเจ้าของชุดเกราะหวังหมิง ฉินเฟิงสามารถสัมผัสได้ว่าบนผิวหนังและกระดูกของเขา พลังงานเริ่มเพิ่มพูนขึ้นอย่างฉับพลัน พลังงานนี้เป็นพลังป้องกันที่แข็งแกร่งมาก มันแทบนำพาไปไปอยู่สภาวะคงกระพัน ช่างเป็นเกราะที่น่าประทับใจซะจริงๆ ก่อนกลับมาเกิดใหม่ฉินเฟิงก็พอรู้ถึงเรื่องนี้มาบ้างเหมือนกัน แต่ยามสวมใส่มันด้วยตัวเองเขารู้สึกจริงๆว่าที่ได้ยินมาไม่ใช่ข่าวลือไร้สาระ ไปหลีแก่น ability นี้มอบให้เธอ ฉินเฟิงมอบกล่องอีกใบให้ไปหลี ไปหลีเปิดกล่องออกและพบว่าภายในมีแก่น ability ขนาดเท่าลูกบาสเกตบอล ยิ่งไปกว่านั้นบนแก่น ability ยังแผ่แรงกดดันบางอย่างออกมา มันคือแรงกดดันชนิดหนึ่งที่บีบคั้นหัวใจ ทำให้ผู้คนรู้สึกยากจะหายใจ แต่ไปหลีเหมือนจะไม่ได้รับแรงกดดันจากมัน เธอหยิบแก่น ability ขึ้นมาและเริ่มอ้าปากกลาเมเลีย ด้านฝั่งที่ถูกเลียของแก่น ability จมลึกเป็นหลุมทันที ความสามารถในการดูดซับของไปหลีแข็งแกร่งจริงๆ อย่างไรก็ตามแก่น ability มีขนาดใหญ่เกินไป ถ้าจะให้ถือมันแล้วคอยเลียไปเรื่อยๆแบบนี้ เห็นได้ชัดว่าเหนื่อยมาก แต่แล้วฉินเฟิงก็มองเห็นว่าบนหน้าผากของไปหลี ปรากฏรอยแยกมิติขึ้นตรงหว่างคิ้วเธอ และแก่น ability ชิ้นนั้นก็ถูกมันกลืนเข้าไปทันที มีอะไรงั้นหรอ ทำไมเธอถึงไม่กินมันต่อล่ะ ฉันกำลังรอให้เธอประเมินจำนวนแก่น สัตว์ร้ายที่ต้องการคร่าวๆอยู่นะ ฉินเฟิงกล่าว ฉันก็กำลังทำอยู่แค่ใส่มันลงไปในจิตสำนึกของฉัน แล้วค่อยๆดูดซับมันอย่างช้าๆ ด้วยวิธีนี้วันเดียวก็น่าจะหมด อืมจากที่ลองประมาณการคร่าวๆ ดูเหมือนว่าจำเป็นต้องใช้แก่นจักรพรรดิสัตว์ร้ายสัก ยี่สิบ ก้อนฉันถึงจะสามารถยกระดับได้ ยี่สิบ ก้อนโอเคไม่มีปัญหา ฉินเฟิงเหมือนจะไม่ใส่ใจนัก เพราะตอนนี้เขาสามารถออกล่าได้วันละ หนึ่งหมื่น แต้มสงคราม ถ้ามีเวลาสัก ยี่สิบ วันก็จบแล้วเรื่องกล้วยกล้วย อย่างไรก็ตามหากคนอื่นทราบว่าฉินเฟิงคิดยกระดับให้แก่ไปหลี โดยใช้แก่นจักรพรรดิสัตว์ร้ายเลเวล ซี ถึง ยี่สิบ ก้อนเกรงว่าบางคนคงหน้ามืดเป็นลมไป และนี่ยังเป็นสาเหตุหลักของผู้คนเช่นกัน เป็นสาเหตุที่พวกเขาไม่สามารถเลี้ยงสัตว์พันธสัญญาระดับสูงได้ เพราะทรัพยากรที่จำเป็นต่อการยกระดับมันน่าหวาดกลัวเกินไป อืมงั้นพรุ่งนี้ฉันจะออกล่าด้วยช่วยช่วยกัน ไปลีกล่าว ยอดเยี่ยมเธอสามารถล่าเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ ฉินเฟิงกล่าว สัตว์ร้ายในหุบเหวทางเหนือมีอยู่มากมายยิ่งลึกลงไปก็ยิ่งทรงพลัง ในชีวิตที่แล้วฉินเฟิงเคยมายังหุบเหวทางเหนือมาก่อน แต่ในช่วงเวลานั้น เขาได้ไปถึงเลเวล B แล้ว ทว่าก็ยังเกือบจบชีวิตลงอยู่หลายครั้ง ส่วนเหตุผลก็ง่ายๆ สัตว์ร้ายที่ดาหน้าเข้ามาดูเหมือนว่าจะมีให้สังหารไม่จบสิ้น กระทั่งฉินเฟิงเองในช่วงเวลานั้น เขาออกล่าสังหารตลอดทั้งวันคืน และเมื่อกลับออกมาก็ได้รับยอดสะสมมากถึง ห้าหมื่น แต้ม ทว่าในวันถัดมาพอเขากลับเข้าไปพวกสัตว์ร้ายกลับยังคงปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าเขาราวกับไม่ลดน้อยลงเลย ว่ากันว่าเคยมีผู้ใช้พลังเลเวล A จบชีวิตลงในหุบเหวทางตอนเหนือ บางทีพวกเราอาจลองลงไปสำรวจจุดที่ลึกกว่านี้ดูในวันพรุ่งนี้ ฉินเฟิงเมื่อได้ลองคิดถึงมันก็ตัดสินใจทันที ตอนที่ห้าร้อยได้รับการยอมรับ วันต่อมาฉินเฟิงกับไปหลี่มุ่งหน้าไปยังหุบเหวตอนเหนืออีกครั้ง ตอนนี้เขากลายเป็นแขกประจำของที่นี่ไปแล้ว เกรงว่าหากวันไหนฉินเฟิงไม่มาหยางเป่ยคงรู้สึกแปลกใจ มิสเตอร์ฉินคุณแวะมาอีกแล้ว รอสักครู่ฉันจะเปิดประตูให้คุณเดี๋ยวนี้ ฉินเฟิงมาตั้งแต่เช้าแต่ก็ยังมีคนมาก่อนเขาแต่รวมกันได้แค่ห้าคนเท่านั้น ทว่าเนื่องจากความสำเร็จของฉินเฟิง เลยเป็นธรรมดาที่หยางเป่ยจะยอมเปิดประตูให้แก่เขาทันที โดยไม่ต้องรอจนครบสิบคน อันที่จริงไม่ต้องกล่าวถึงการรออีกห้าคนต่อให้ต้องรออีกกว่าห้าสิบคน หากฉินเฟิงมาหยางเป่ยย่อมยินดีเปิดให้เขาเข้าไปทันที เพราะเทียบกับฉินเฟิงแล้ว ผลงานของห้าสิบคนยังไม่เท่ากับเขาเพียงคนเดียว ประตูเปิดออกอย่างรวดเร็วฉินเฟิงไปหลีและอีกสามคนก้าวเข้าไปข้างใน แต่ที่ฉินเฟิงไม่รู้ก็คือหลังจากเขาเข้าไปก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นตามมา พวกเขาเฝ้ารอกว่า ยี่สิบ นาทีถึงสามารถเข้าไปได้ คนกลุ่มนี้มิใช่ใครอื่นเป็นกวงเว่ย อย่างไรก็ตามอีกสองคนที่มาจากพันธมิตรองค์กรมืด ทั้งสองใช้หน้ากากหนังมนุษย์ บวกกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพื่อปกปิดร่างกายตน ตบตาหยางเป่ย หยางเป่ยแม้เป็นเลเวล B แต่สองพันธมิตรมืดก็เป็นเลเวล B เช่นกัน มีความแข็งแกร่งเท่าเทียม ดังนั้นไม่น่าแปลกใจที่สามารถถูกตบตา ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าทั้งสองถูกนำมาโดยกวงเว่ย ดังนั้นหยางเป่ยเลยไม่คิดสงสัยอะไร นอกจากนี้เขายังรู้ถึงความไม่ลงรอยกันระหว่างฉินเฟิงกับกวงเว่ย อีกด้านหนึ่งทันทีที่ก้าวเข้ามาฉินเฟิงกับไปหลีก็แยกกันไปละคนทาง ฉินเฟิงในเวลานี้ล่าสังหารด้วยความเร็วไม่มากนัก เขาค่อยๆเดินสำรวจลึกลงไปเรื่อยๆ แต่ในสายตาของคนอื่นๆ เขาเดินเร็วมากและยากนักสำหรับผู้คนเบื้องหลังที่จะตามได้ทัน คนเหล่านี้แน่นอนย่อมค้นหาตำแหน่งของฉินเฟิง แต่เมื่อแกะรอยไปเรื่อยๆ กลับพบว่ามันมุ่งเป็นเส้นตรงลึกเข้าไปในหุบเหวตอนเหนือ ทั้งระหว่างทางยังค้นพบถึงร่องรอยของการต่อสู้ ยิ่งลึกก็ยิ่งอันตราย อย่างไรก็ตามในหมู่พวกเขามีผู้ใช้ Ability Level B อย่างกวงเว่ยเด้ วอยอพลังสมาธิอันแข็งแกร่งทำให้ไม่นาน เขาก็ค้นพบฉินเฟิง กวงเว่ยระมัดระวังตัวมากขึ้นลอบติดตามอย่างเชื่องช้า เขามั่นใจว่าฉินเฟิงไม่น่าเกินมือพวกตน แต่สิ่งที่กวงเว่ยไม่รู้ก็คือฉินเฟิงในปัจจุบันแข็งแกร่งกว่าคนเดิมที่เขาเคยพบเจอ หือ ฉินเฟิงตระหนักได้ว่ามีพลังสมาธิกะวาดเข้าหาตนและถอนออกทันที อีกฝ่ายทำทีคล้ายกับว่ากำลังค้นหาสัตว์ร้ายและบังเอิญเจอเขาโดยไม่ตั้งใจ อย่างไรก็ตามฉินเฟิงกลับรับรู้ได้ถึงสถานะของอีกฝ่าย เพราะโดยปกติแล้วพลังสมาธิของแต่ละคนมันแตกต่างกัน และฉินเฟิงสามารถจดจำพลังสมาธิของผู้ที่เคยต่อสู้กับเขามาก่อนได้ เป็นกวงเว่ย เพียงสัมผัสได้ถึงพลังสมาธิฉินเฟิงก็จดจำอีกฝ่ายได้ทันที ฉันไม่แปลกใจเลยที่เขาอยู่ในเมืองเป่ยหัวในตอนนี้ แต่ไม่รู้เหมือนกัน ว่าที่เข้ามายังหุบเหวตอนเหนือในวันนี้ จะมีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือเปล่า เป็นไปได้ไหมว่าลอบตามฉันมา หือหือถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอยากตามก็ตามมาได้เลย กวงเว่ยเปิดใช้งานโล่พลังสมาธิของเขาเพื่อปกปิดตัวตน เขาคิดว่ามันน่าจะช่วยซ่อนตนจากฉินเฟิงได้ แต่แท้จริงแล้วฉินเฟิงยังคงตระหนักได้ถึงพวกเขาและล่วงรู้ทุกอย่างว่ากำลังทำอะไรอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นสหายอีกสามคนของกวงเว่ย ฉินเฟิงสามารถมองเห็นพวกเขาได้อย่างชัดเจน และทั้งหมดล้วนเป็นคนที่ตนรู้จักดี ในบรรดาคนเหล่านั้น สองคนจากพันธมิตรองค์กรมืดคือคนที่เคยลอบจู่โจมมู่จินในเมืองหมิงกวง เป็นกู่ฉางกับฉีหยาน ซึ่งต่อมาถูก ability ของฉินเฟิงจนหลบหนีไป หลังจากโดน ability ของฉินเฟิงความแข็งแกร่งของทั้งสองก็ลดทอนลง เรื่องนี้ทำให้พวกเขารู้สึกรำคาญมาก และจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อวัตถุบางอย่างในการช่วยเพิ่มอายุใย ดังนั้นคราวนี้เมื่อกวงเว่ยเอ่ยปากจ้างทั้งสองเลยตอบตกลงทันที และอีกหนึ่งคนที่เหลือ คือคนที่ฉินเฟิงเคยพบหลังจากมาถึงเมืองเป่ยหัวได้ไม่นาน บอดี้การ์ดของชุยหยางหลิวเย่ ชายคนนี้รู้จักกับกวงเว่ยมานาน มีมิตรภาพที่ดีต่อกันทั้งยังเคยติดหนี้บุญคุณกวงเว่ย ดังนั้นแม้กวงเว่ยกำลังทำผิดกฎ แต่อีกฝ่ายเป็นแค่เลเวลซีหลิวเย่เลย คิดว่านี่คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร และตัดสินใจตามมา พวกเขายังคงอยู่ไกลจากฉินเฟิงเลยมิได้เห็นถึงรูปลักษณ์หน้าตาของฉินเฟิง และทั้งสามมิใช่ผู้ใช้ ability ดังนั้นไม่ทันตระหนักถึงสถานการณ์ ได้แต่เดินตามรอยเท้าเหยื่อเฝ้ารอคอยโอกาสลอบโจมตี ขณะเดียวกันฉินเฟิงในฐานะเหยื่อบัดนี้แสยะยิ้มเย็นชา ฉินเฟิงไม่คิดเก็บซ่อนรอยเท้าตรงกันข้าม เขาเกิดความคิดดิ่งลึกเข้าไปในหุบเหวกว่าที่ควรจะเป็น เดินลึกไปข้างในอีกหน่อยแล้วกัน เผื่อเอาไว้ก่อน ถ้ามีคนอื่นบังเอิญอยู่ใกล้ๆ แล้วเห็นเหตุการณ์ต่อจากนี้มันคงไม่ดี ว่าจบฉินเฟิงก็เดินลึกเข้าไปด้านในของหุบเหวตอนเหนือ อีกด้านหนึ่งกวงเว่ยและคนอื่นๆ ก็มีความคิดไม่ต่างกัน ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งลงมือตอนนี้ยังอยู่ใกล้กำแพงยักษ์ ถ้าผู้ใช้พลังคนอื่นๆ เห็นเข้ามันจะไม่ดี ไม่ต้องรีบร้อนหรอกน่าเพราะยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งเจอสัตว์ร้ายมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเป้าหมายของนายไม่สามารถรับมือกับมันได้ เดี๋ยวเขาก็ยอมถอยกลับมาเอง ถึงเวลานั้น พวกเราก็ดักรอและลอบโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว แค่นี้มันก็ตายอย่างไม่ต้องสงสัย ฮ่าฮ่าฮ่าดูพวกนายพูดเข้าสิ เป้าหมายเป็นแค่เลเวล C ไม่ใช่หรือไงกลัวอะไรกันขนาดนี้ ถ้าเป็นเลเวล C ธรรมดาธรรมดา ฉันจะตามพวกนายมาทำไมช่วยตั้งใจหน่อยเถอะ อย่าคิดประมาทเชียว โอเค โอเค นายเป็นเจ้าของงานนี่งั้น พวกเราจะเชื่อฟัง พวกเขาเดินต่อไปอีกราวๆครึ่งชั่วโมง จนเวลานี้สภาพแวดล้อมโดยรอบไม่หลงเหลือร่องรอยของผู้ใช้พลังคนอื่นๆอีกต่อไป แต่ในเวลานั้นเองดวงตาของกวงเว่ยพลันเปล่งประกายสดใส เร่งฝีเท้าเร็วเข้าดูเหมือนว่าเจ้าหมอนั่นจะบังเอิญปะทะกับราชันสัตว์ร้าย ในระหว่างที่เขากับราชันสัตว์ร้ายต่อสู้กัน พวกเราจะฉวยโอกาสโจมตีในตอนที่ไม่ระวัง ไปเถอะ นอกเหนือไปจากกวงเว่ยที่เหลืออีกสามคนล้วนเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ สองในสามประกบกวงเว่ยซ้ายขวาคว้าแขนเขาช่วยพยุงตัว แล้วทะยานออกไปอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามระยะห่างจากฉินเฟิงมันแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ในขณะที่ความเร็วของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวลบีน่าหวาดกลัวมาก ใช้เวลาเพียงสามลมหายใจก็มาถึง และฉากเบื้องหน้าปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งกำลังต่อสู้กับราชันสัตว์ร้ายจริงๆ และคนคนนั้นคือฉินเฟิง ฉินเฟิงเดิมไม่คิดจะปะทะกับราชันสัตว์ร้าย แต่ในตอนที่กำลังจะหลบเลี่ยงมัน จู่ๆเขาก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า พวกกวงเว่ยที่อยู่เบื้องหลังกำลังจะตามมาฆ่าตนมิใช่หรือ หากตนไม่ปล่อยโอกาสให้อีกฝ่ายมันคงไม่ยอมปรากฏตัวง่ายๆ และฉินเฟิงเองก็ไม่ใช่คนที่ชอบอะไรยุ่งยากน่ารำคาญ ดังนั้นกล่าวได้ว่าราชันสัตว์ร้ายตัวนี้มาได้ถูกจังหวะพอดี ราชันสัตว์ร้ายแข็งแกร่งจริงๆ มันเป็นถึงเลเวล ซี สาม ร่างกายใหญ่โต เจ็ด เมตร ลำตัวยาวกว่า ยี่สิบ เมตร เป็นการดำรงอยู่ที่แทบไม่ต่างจากยักษ์ ฉินเฟิงถึงกับต้องใช้ออกด้วยเทคนิคมังกรไฟจากทั้งสองมือ เปลวเพลิงอันร้อนแรงแผ่เผาสัตว์ร้ายตนนี้ จนก่อให้เกิดชั้นอากาศบิดเบี้ยว การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดรุนแรง และไม่นานกวงเว่ยกับคนที่เหลือก็มาถึง เมื่อเห็นฉินเฟิงกำลังต่อกรกับราชันสัตว์ร้ายอย่างสบายๆในหัวใจของกวงเว่ยกระตุกวูบ นี่เหลือเชื่อนักเห็นได้ชัดว่าฉินเฟิงเป็นแค่เลเวล ซี และในฐานะมนุษย์เขาย่อมอ่อนแอกว่าสัตว์ร้าย นี่เขาไปเอาพลังมากมายขนาดนี้มาจากที่ใด ขณะเดียวกันสีหน้าของกวงเว่ยว่าแย่แล้ว แต่สีหน้าของอีกสามคนแย่ยิ่งกว่า เออกวงเว่ยนั่นคือเป้าหมายที่นายต้องการฆ่างั้นหรอ หลิวเย่จ้องมองจากที่ห่างไกล เห็นฉินเฟิงกำลังเดินเล่นสบายๆ กดดันราชันสัตว์ร้ายด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง แม้เขาจะเคยเห็นฉินเฟิงสังหารสัตว์ร้ายกับตาตัวเองมาก่อน แต่ไม่เคยเห็นอีกฝ่ายฆ่าระดับราชัน ปัจจุบันดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของฉินเฟิงจะมากล้ำยิ่งกว่าที่หลิวเย่โว่จินตนาการเอาไว้ ทางฝั่งกู่ฉางกับฉีหยานทั้งสองร้องอุทานพร้อมกันอย่างกระทันหัน ที่แท้เป็นเขา ความทรงจำที่พบเผชิญกับศัตรูครั้งก่อน ยังสดใหม่อยู่ในใจจนถึงตอนนี้ เพราะหนึ่งในสหายผู้ใช้ Ability Level B ของพวกเขาได้ถูกอีกฝ่ายฆ่าตาย ยังไม่พอด้วยดอกไม้แห่งการทำลายล้างของฉินเฟิง ยังทำให้กู่ฉางกับฉีหยานราวกับถูกสาป การที่พวกเขาตัดสินใจรับภารกิจนี้ เป็นเพราะต้องการเม็ดเงินจำนวนมากมาถอนคำสาปที่ว่า แต่เมื่อเห็นว่าเป้าหมายของภารกิจสังหารเป็นฉินเฟิง ทั้งสองก็บังเกิดความรู้สึกสิ้นหวังสุดบรรยาย กวงเว่ยกับหลิวเย่หันไปมองทั้งสองพร้อมกัน อ้าวนี่พวกนายก็รู้จักเขาด้วยหรอ?